ชีวิตวิถีใหม่ในโรงเรียน เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าชวนเพื่อนมาสัญญากันใหม่ เพื่อจะได้ปลอดจากโรคภัย เรามีอะไรต้องตกลงกัน เพื่อนรู้เราอยากกอดเพื่อน แต่ขอเตือนหากเพื่อนรักฉัน ส่ง I love you หรือ mini heart แทนก่อนละกัน เธอกับฉันเว้นระยะห่างอย่างปลอดภัย ล้างมือล้างไม้ หน้ากากอนามัยสวมใส่ให้ชิน เวลาจะกินหรือดื่มเท่านั้นที่ฉันถอดได้ สงวนสิทธิ์ส่วนตัวของทุกอย่างที่ใช้ ให้ยืมไม่ได้เข้าใจนะเกลอ เตือนกันไม่ประมาทการ์ดอย่าตก แม้ว่าโรคโควิดซาก็อย่าเผลอ จากนี้หากมีโรคใหม่ให้พบเจอ ฉันและเธอใช้ชีวิตวิถีใหม่ปลอดภัยเอ่ย ด้วยความปรารถนาดีจากครูนิวสอนภาษาไทยครับ